ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ เสาร์วันที่ เสาร์วันวันอังคารที่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มก็จะพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาต่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สิบสามตุลาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก ศูนย์ สาม เก้า สี่ ห้า หก ครับเลขล่างก็ออกเก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้เมื่อคืนนี้ก็ เด่นศูนย์เนาะพี่น้องเนาะเด่นศูนย์กับห้า ครับก็มาหานะพี่น้องเนาะศูนย์บ่มานะครับ ที่ใดนะพี่น้องเนาะห้าศูนย์ห้าเจ็ดออกห้าหก นี่นะครับ สี่ห้าหก สี่เก้าเก้าสี่ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะหาหกที่ร่วมกันไกลๆนะครับเนาะ เอาจังไดก็ สายวิ่งสายหลุดนะพี่น้องเนาะศูนย์กับห้ากับมาห้า ครับ ครับประเตรียมกราบขอโทษขออภัยหลายได้พี่น้องเด้อ จับคู่บอกเขานะพี่น้องเนาะได้แค่ห้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์บ่มาเลยนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนของพ่อแต้มก็ หลุดด้วยกันนะพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่สิบสามตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้า มาเบิดคู่ตัวเลยพี่น้องเอ้ยทั้งสี่ทั้งห้าพ่อแต้มเน้นที่ห้านะพี่น้องเนาะ อันศูนย์หนึ่งสองนี่บ่มานะครับ ที่ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บ่เบิ่งละสูตรเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสูตรเลขวิ่งก็ถือว่าแม่นอยู่เดะพี่น้องเก่งอยู่ นะครับ เอาเบิ่งจักหน่อยซะพี่น้องนี่ ห้าหกมันมานำกันอันนี้หกเจ็ดแปด ครับพอแต้มเจียวห้ากับหกนี่แหละพี่น้องแต่ว่าเอาเจียวสี่แล้วมาลองอีกตัวหนึ่ง ครับแต่ว่าจะจับเน้นห้ากับหก มาจับแปดเก้าศูนย์นี่พี่น้อง นะครับ เพราะว่าอันนี้กับ แปดเก้าศูนย์ก็มาหรือจะออกแปดเก้าเก้าแปดน้ำกันนี่ก็บ่จักเลยพี่น้อง ก็เตรียมเน้นหากับหก นะครับมาจับเจ็ด แปดเก้าศูนย์ วันพุธที่สิบห้าเนาะพี่น้อง ก็โปรแกรมที่หายได้พี่น้อง ครับชุดเต็มโปรแกรมจะลงชุดเต็มให้ได้พี่น้องเด้อ สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์นะครับ ครับชุดเต็มชุดวินสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์นะครับ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับ หกแปด หกเก้า หกศูนย์นะครับ ครับหลักสี่มากระจับเอาได้อพี่น้องเด้อสี่แปดสี่ศูนย์ แต่ว่าสี่เก้าตัวเก่านะครับ ครับเน้นที่ห้านะครับ แปดเก้า แปดเก้าเก้าแปดตัวกันนะพี่น้อง ครับเพราะว่ามันชนกันหลายแปดเก้า แปดเก้าศูนย์ชนกันหลายสูตรนะพี่น้องเพื่อมาแปดเก้าเก้าแปดกันไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบห้าตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อแต้ม บนล่างวิ่งรูดห้ากับหกเน้นที่ห้าพี่น้อง ครับชุดวิ่งกับสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์นะพี่น้องเนาะ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม